สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมนะครับ จะมาแนะนำการเปลี่ยนคีย์นะครับผมการเปลี่ยนคีย์ ในการเล่นลายแห่หรือว่าลายลำเพลินนะครับสำหรับมือใหม่ที่บ่ทันได้เก่งและบ่ทันได้รู้วิธีนี้นะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็เลื่อนข้ามได้เลยนะครับ สำหรับผู้ใดที่กำลังติดตามกำลังศึกษาอยู่นะครับอย่าพลาดเลยครับผมห้ามพลาดได้เลยคลิปนี้นะครับไปรับชมกันเลยครับผม วิธีการนะครับวิธีการ เปลี่ยนคีย์นะครับจาก A ผมสิพาเปลี่ยน A แล้วก็มาคีย์ D minor A minor D minor 3 E minor ไปเบิ่งกันเลยครับผม ผมสิเล่นให้เบิ่งซ่าๆนะครับแล้วก็ลองไปเล่นตามเบิ่งนะครับ คีย์แรกครับ A minor อันนี้เป็นท่อนส่งสิเปลี่ยนคีย์เท่ากับเล่นตัวนี้เสริมเข้ามาก็ได้มีเรมีโดมีทีมีลา ประมาณนี้ครับผม มาเบิ่งซ่าๆอีกเทื่อนึงนะครับ ก่อนที่เฮาสิเปลี่ยนเฮาก็หาจังหวะเข้าก่อนหาท่อนเชื่อมมัน มีเรมีโดมีทีมีลามีเรมีโดมีทีมีลา โดทับทั้งสองเส้นโดทีลาไป มีฟามีเร ท่อนนี้สำคัญ ฝึกที่แรก ตัวนี้สิบอดนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ทาบคาโปนะครับ ฝึกเฮ็ดจังไดให้นิ้วซีบ เปลี่ยนจากนิ้วเป็นคาโปแทนนะครับผมก็คือ การทาบสาย1และสาย2นะครับห้ามปล่อยนะครับผมคือทาบจังไดก็ได้ให้นิ้วตัวนี้มันทำงานยังทำงานได้อยู่อันนี้ต้องฝึกนะครับผมอันนี้คือเทคนิค นี้ต้องใช้เวลาฝึกอยู่นะครับผม สำหรับผมมีทาบแค่2เส้นก็พอเพราะว่าคีย์ ตัวอย่างมันตัวอย่างให้มันม่วนก็คือมันมีอยู่2เส้นคันเทียบง่ายๆคือล่ากับมี อันนี้ก็สิเป็นเล่กับล่า คีย์ดีแม่นเนี่ย เฮ็ดจังใดมาเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ทาบตัวนี้แล้วก็เล่นยังเล่นตัวนี้ได้อยู่นะครับค่อยๆฝึกนะครับผมค่อยๆฝึกไป ค่อยๆฝึกไปนะครับ บาดที่นี่นะครับ บาดที่นี่สิเปลี่ยนเป็น E minor E minor ก็คือกันเลย โด ที ตัวนี้ สมมุติจำลองว่าทรานสโพสมันเป็นแบบคีย์ A minor นะครับ มันสิเป็นโด ที ลาคือกันนั่นแหละ แต่ว่าโน้ตที่จริงมันสิเป็น สำหรับถ้าเป็นทางโน้ตตัวจริงมันสิเป็นฟา มี เรนะครับ ฟา มี เร ซอล ฟา มี ตอนนี้เปลี่ยนเป็น E minor แล้วนะครับ รวบสายลงไปเลย โดยที่กดนิ้วชี้ลงตัวทีนำนะครับ กดแค่ตัวที บ่ได้ทาบแบบนี้นะครับ กดแค่ตัวนี้ ให้มันถึงสายหนึ่งนะครับ เบิ่งใหม่นะครับ จาก D minor นะครับ แต่ว่า D minor นี่ทาบไปเลยตั้งแต่ฟา ฟา กะทาบโดไปนำ โดข้างล่าง ฟาข้างบน บาดนี้ตัวนี้คือกันนะครับ ตัวนี้ก็มีทาบทีไปนำนะครับ ทาบทีไปนำ โอเค มาที่นี่มา E minor ครับ บาดนี้ ซอล ซอล ฟา ฟาชาร์ปนะครับ ซอล ฟา มี มันก็สิดังกล่องนะครับ มันก็สิม่วนครับ มาที่นี่กลับมา A จั่งใด คือกัน โด ที ลาคือกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นคีย์ E minor ก็สิเป็น ซอล ฟา มี โด ที ลา นี่ก็เป็นเทคนิคการที่สลับคีย์ เปลี่ยนคีย์นะครับ เฮาสามารถสลับได้นะครับ เฮาเริ่มจาก A มา E ก็ได้ E มา D ก็ได้นะครับ แล้วแต่เฮาสิออกแบบ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นสาระ หรือว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ขอนะครับ กดไลค์ กดหัวใจให้นำนะครับ กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ใครอยากสอบถามเรื่องอะไรนะครับ อยากสอบถาม อยากรู้ข้อมูลในส่วนใด คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ผู้ใดที่อยากสนใจอยากเรียนพิณนะครับ ระดับเบื้องต้นครับ ผมก็มีคอร์สเรียนให้นะครับผม ราคาหลักร้อยไม่แพงนะครับ ราคาประมาณบ่แพงนะครับ ลองอินบ็อกซ์มาสอบถามผมได้นะครับผม รับรองว่านะครับ เหมือนได้เรียนสดๆกับผมนะครับ แต่ว่าเป็นการ ผมมีทั้งคอร์สส่วนตัวนะครับ คอร์สส่วนตัว แล้วก็คอร์สเรียนที่ไปสามารถไปฝึกฝนได้ สามารถเลือกเวลาเรียนได้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นคอร์สเรียนในกลุ่มเฟซนะครับ แล้วก็คอร์สส่วนตัวก็มีกันนะครับ หากใครสนใจนะครับ คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ